สวัสดีครับนะครับ วันนี้พบกับผมนะครับอาจารย์เก่งนะครับ กับการ live นะครับ live สดแบบนอกสถานที่นะครับ วันนี้เนี่ยที่ตั้งใจเลยก็คืออยากจะมาบอกนะครับในเรื่องของการทำบุญนะครับ การทำบุญ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยขออนุญาตนะครับ การทำบุญที่ดีของเราเนี่ยนะครับ ในช่วงนี้ก็จะมีเทศกาลลอยกระทงนะครับ เทศกาลลอยกระทง ซึ่งหลายท่านเนี่ย นะครับ ก็ตั้งใจว่าจะ ไปลอยกระทงที่นั่นที่นี่นะครับ จะไปทำธุระต่างๆนะครับ ก็จริงๆแล้วเนี่ยต้องขอบอกว่า ไปลอยกระทงเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีนะครับ ถ้าเป็นยุคใหม่ก็ต้องบอกว่าลอยกระทงแล้วก็ต้อง ไปลอยกับคนรัก ไปลอยกับแฟน ไปลอยกับ คนที่เราหวังว่าเราจะทำไมครับ จะคบหาด้วยนะครับ จะเป็นคู่ชีวิตเรานะครับ จริงๆแล้วการลอยกระทงเนี่ย ถ้าเราไปทำแบบนี้นะครับ เขาเรียกเป็นการผูกสัญญากรรมนะครับ ผูกสัญญากรรมระหว่างเรากับ คนนั้นนะครับ ระหว่างเรากับ คนที่เรารักนะครับ การผูกสัญญากรรมเนี่ย ถ้าเรามั่นใจแล้วก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับ ก็ทำให้เรามีบุญเสมอกัน มีแนวคิดเสมอกันนะครับ แต่ถ้าเป็นการผูกสัญญากรรมแล้ว ถ้าเรายังไม่ชัวร์นะ บางทีสัญญานี่มันข้ามภพข้ามชาติได้ด้วยนะครับ เราก็ต้องระมัดระวังนิดนึง เอาเฉพาะคนชัวร์ๆแล้วกันนะครับ ผมเชื่อว่าโดยเฉพาะวัยรุ่นต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับ วัยรุ่นเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนะครับ วัยรุ่นส่วนใหญ่เนี่ยจะ ต้องเรียกว่า ชอบผูกสัญญากรรมนะครับพอจีบใครปุ๊บรักใครปุ๊บนี่ชอบเลยนะครับผูกสัญญากรรมไว้เลยแต่จริงๆแล้วเนี่ยคิดดีๆก่อนนะครับ ก่อนที่ผูกสัญญาอะไรกับใครนะครับทีนี้วันลอยกระทงเนี่ยอย่างที่บอกไปก็คือคนส่วนใหญ่นะครับ ก็จะไปขอขมากรรมนะครับ แม่พระคงคาไปสะเดาะเคราะห์ต่อชะตานะครับ ไป อธิษฐานจิตนะครับ หลายๆอย่างมากเลยนะครับทีนี้วิธีเนี่ยวิธีที่เราจะไปขอขมากรรมก็ดีไปอธิษฐานจิตก็ดีนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยเราจะต้อง นะครับเตรียมกระทงนะครับ กระทงก็เอาตามยุคตามสมัยนะครับ เอาที่สบายใจนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยเป็นไปได้นะก่อนที่จะไปงานเนี่ยให้เราตัดเล็บก่อน ตัดเล็บทั้ง10เล็บนิ้ว10เล็บ เล็บเท้า10เล็บ นะครับ แล้วก็ตัดปลายผมนะครับ ตัดปลายผมของเราเนี่ยใส่ในกระทงเล็กๆ หรือใส่ในถุงซองยาเล็กๆใสๆใส่ในกระดาษห่อไว้ก็ได้นะครับ แล้วก็เตรียมสตังค์นะครับ เตรียมสตังค์เศษเหรียญ ซึ่งบางคนก็จะเตรียม ตามความเชื่อบางคนเตรียม9บาท บางคนเตรียมเท่าอายุตัวเองบวก1นะครับ บางท่านก็เตรียมอะไรนะครับ เตรียมเอาที่ชอบแล้วกันที่สบายใจ บางคนก็จะเตรียมหลายประเภท เช่น มีทั้งเหรียญสลึง เหรียญ50ตังค์ เหรียญบาท เหรียญ5บาท เหรียญ10บาท เอาให้ครบเลยนะครับ ทุกประเภทของเหรียญ อันนี้แล้วแต่นะครับ แล้วแต่ความชอบใจ แล้วแต่ความสบายใจว่าจะเตรียมอะไร ขณะเมื่อเราเตรียมเสร็จปุ๊บ ก็จะมีกระทงก็จะมีธูปมีเทียนใช่ไหมครับเราก็ยกกระทงเนี่ยขึ้นมานะครับแล้วก็มาอธิษฐานจิตนะครับจริงๆตอนอธิษฐานจิตเนี่ยก็เอาตามสบายใจกันจะจุดธูปเทียนด้วยหรือเปล่าถ้ากลัวลมพัดก็ไปหามุมดีๆหน่อยไม่ต้องไปนั่งอธิษฐานริมแม่น้ำนะ แนะนำเลยอย่าไปนั่งอธิษฐานริมคลองริมแม่น้ำให้ไปนั่งในที่ที่มันสบายๆคนไม่พลุกพล่านนะครับเราจะได้มีสมาธิในการอธิษฐานนะครับเสร็จแล้วเราก็ตั้งนะโมสามจบขึ้นมาตั้งนะโมสามจบเสร็จแล้วนะครับให้อธิษฐานเลยนะครับว่ากุศลผลบุญอันใดนะครับกุศลให้เราตั้งจิตอธิษฐานเลยกุศลผลบุญอันใดที่ข้าพเจ้าได้กระทำมานะครับในเขตบุญของพระพุทธศาสนาตั้งแต่อดีตมาจนถึงปัจจุบันวันนี้นะครับอันมีทานศีลภาวนาสัมมาปฏิบัติ บุญสังฆทานบุญวิหารทานบุญธรรมทานทุกบุญเลยนะครับมีอานิสงส์เพียงใดข้าพเจ้าขอถวายเป็นปฏิบัติบูชาและข้าพเจ้าขอนำส่งบุญนี้ให้กับแม่พระคงคา นะครับนำส่งให้แม่พระคงคานะครับ แม่พระคงคาในมหาสมุทรแม่พระคงคาทั่วผืนแผ่น บนโลกใบนี้ทั้งหมดเลยรวมถึงแม่พระคงคาที่อยู่ในกายของข้าพเจ้าด้วย นะครับให้อธิษฐานแบบนี้เลยขอส่งบุญให้ทั้งหมดเลยนะครับหากแล้วก็อธิษฐานต่อว่าหากข้าพเจ้าเคยมีกรรมกับแม่พระคงคาเพียงใด นะครับเคยมีกรรมกับแม่พระคงคาเพียงใดด้วยกายก็ดีด้วยวาจาก็ดีด้วยใจก็ดีมีกรรมกับแม่พระคงคาทั้งภายในและภายนอก ขอผลบุญนี้ขอจงส่งผลเป็นอโหสิกรรมนะครับและขอแม่พระคงคารับเครื่องสักการะบูชาอันมีกระทงเนี่ยนะครับกระทงจากในมือเราเนี่ยนะครับ จากได้รับเครื่องสักการะบูชาจากข้าพเจ้าไปเสร็จแล้วนะครับให้ฝากท่านนะครับขอบารมีแม่พระคงคาด้วยช่วยสงเคราะห์เมตตาดูแลดวงชะตาดูแลวิถีชีวิตของข้าพเจ้า นับจากนี้ต่อไปให้ข้าพเจ้าประสบความสำเร็จทุกประการให้ข้าพเจ้าพบเจอแต่เรื่องที่ดีงามนะครับแล้วก็ขอบารมีแม่พระคงคาได้โปรดสงเคราะห์เมตตานะครับแม่พระคงคาทั้งภายในและภายนอกโดยเฉพาะแม่พระคงคาที่อยู่ภายในนะครับก็คือขอให้แม่พระคงคาที่อยู่ภายในของเรานั้นเนี่ยนำพานะครับนำพาพลังงานทั้งหลายดีๆทั้งหลายเนี่ยให้มันหล่อเลี้ยงร่างกายของเราเนี่ยให้เราเนี่ยมีสุขภาพร่างกายที่สมบูรณ์แข็งแรงจริงๆแม่พระคงคาที่อยู่ภายในตัวเราเนี่ยมีหลากหลายมากนะมีน้ำหูมีน้ำตานะครับ มีอะไรอีกมีเลือดมีน้ำเหลืองนะครับมีน้ำกามมีทุกอย่างเลยที่เป็นน้ำนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมีน้ำในไขข้อด้วยนะครับเพราะฉะนั้นแม่พระคงคาที่อยู่ข้างในเราก็ต้องส่งบุญให้นะครับการส่งบุญให้แม่พระคงคาที่อยู่ข้างในกายเราด้วยเนี่ยจะทำให้สุขภาพร่างกายเราแข็งแรงแล้วก็อะไรที่มันผิดปกติที่มันปนเปื้อนนะครับที่มันเป็นอะไรเนี่ยที่มันทำให้แม่พระคงคาในกายเรามีปัญหาเนี่ยนะครับก็จะทำให้เขาได้รับบุญแล้วก็เป็นอโหสิกรรมนะครับอะไรที่เคยไม่สบายอะไรที่ไม่โอเคนะครับมันก็จะทำให้ดีขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็นทางเลือกทางหนึ่งนะครับสำหรับท่านที่ จะไปทำบุญนะครับและทีนี้เวลาที่เราอธิษฐานเสร็จปุ๊บเราก็ไปที่ริมแม่น้ำ พอไปริมแม่น้ำเสร็จปุ๊บเนี่ยตอนที่ท่านอธิษฐานจะลอยเนี่ยท่านก็ตั้งใจวางเลยนะครับพอวางเสร็จแล้วนะครับ จบแล้วยกมือท่วมหัวแล้วหันหลังกลับเลยนะครับไม่ต้องหันไปมองเลยว่ากระทงจะลอยไปไหน ธูปจะเป็นยังไงเทียนจะดับไหมจะมีเด็กว่ายน้ำไปเก็บเหรียญ ในกระทงเราไหมไม่ต้องสนใจเลยนะครับไม่ต้องสนใจนะครับ เดินออกมาเลยนะครับแล้วก็ไปทำบุญที่วัดไปทำบุญที่ตรงที่เขามีที่ทำบุญตรงไหนก็ทำเลยนะครับไม่ต้องสนใจนะครับอันนี้ถือว่าเป็นเคล็ดลับในการที่จะไปลอยกระทงนี่ว่าการลอยกระทงเนี่ยนะครับก็จะมีความเชื่อว่าหนึ่งขอขมาแม่พระคงคาแล้วบางคนก็ตอนก่อนที่จะลอยกระทงก็ขอให้กระทงนี้ลอยไปถึงนะครับนาคพิภพนะครับบูชารอยพระพุทธบาทนะครับริมแม่น้ำนัมมานนาทีนะครับที่นาคพิภพหรือกระทงนี้ลอยไปบูชาพระอุปคุตนะครับที่อยู่กลางสะดือทะเลนะครับก็ขึ้นอยู่กับเราที่จะอธิษฐานนะครับอธิษฐานได้ทุกอย่างเลยนะครับทีนี้เมื่อกลับมาแล้วจากงานลอยกระทงถ้ามีโอกาสนะแล้วเขาเรียกว่าอยู่ที่บ้านบ้านมีพื้นที่นิดนึงนะครับก็ให้เตรียมน้ำมาถังหนึ่งหรือขันหนึ่งสะอาดๆนะครับไปวางไว้กลางแจ้งนะครับไปรับแสงจันทร์นะครับไปรับแสงจันทร์นะครับวิธีง่ายสุดก่อนเลยทำแค่นี้พอไปรับแสงจันทร์ให้มี เงาของดวงจันทร์ลงไปสะท้อนอยู่ในน้ำนะครับการรับแสงจันทร์ช่วงเที่ยงคืนในคืนวันขึ้น15ค่ำเดือน12เนี่ยนะครับ เขาเรียกว่าเป็นพลังพระจันทร์เต็มดวงเนี่ยนะครับพลังแห่งความสุขความสมบูรณ์เนี่ยสังเกตไหมครับว่าทำไมคนแต่งงานใน12เยอะมันเป็นความสุขความสมบูรณ์นะครับเราก็ ให้พลังพระจันทร์เนี่ยซึมซับเข้าไปในน้ำนั้นนะครับแล้วน้ำนั้นเนี่ยเขาจะมาอาบกันนะครับอาบเพื่อขอโชคขอลาภขอเงินการเงินให้เครื่องคล่องตัวขอให้ความรักดีขอให้มีเสน่ห์อันนี้ก็ขอแบบง่ายสุดเลยนะครับง่ายสุดเลยแต่สำหรับขั้นตอนที่มันยากขึ้นที่ใครมีความพร้อมนะฟังคลิปนี้แล้วอยากจะทำให้มันดีกว่าเก่านะครับให้มันดีขึ้นนะครับก็สามารถที่จะ เตรียมดอกไม้น้ำอบน้ำปรุงนะครับแล้วถ้าจะมีหินนะครับคนที่ชอบเรื่องหินนะครับเรื่องควอตซ์นะครับก็สามารถนำควอตซ์ใสนำ rose quartz อะไรไปแช่เน้นด้วยนะครับยิ่งแช่มากเท่าไหร่ยิ่งดีนะครับมันจะทำให้ เขาเรียกว่าได้รับพลังเต็มที่นะครับน้ำนั้นก็ผลึกของน้ำก็พลังจะเปลี่ยนไปนะครับแล้วก็อธิษฐานจิตให้ดีนะครับเสร็จแล้วพออาจจะข้ามคืนแล้วก็ได้นะครับข้ามคืนแล้วนะครับก็ค่อยเอามาอาบหรือจะอาบคืนนั้นเลยก็ได้นะครับแต่จะให้ขลังนะต้องอาบคืนนั้นเลยวิธีก็คืออาบน้ำอาบท่าตัวเองให้เรียบร้อยก่อนเลยแล้วเอาเฉพาะน้ำนั้นน่ะ ลดทั้งศีรษะเลยนะครับลดมาเลยลดตัวแล้วอธิษฐานจิตเอาอันนี้ก็เป็นการอาบน้ำแบบง่ายๆนะครับซึ่งเขาเรียกว่าเป็นการทำเคล็ดวิชาอย่างหนึ่งนะครับในศาสตร์ฮวงจุ้ยก็มีสอนจริงคนไทยโบราณก็ทำนะครับแต่สำหรับท่านที่ไม่สะดวกเลยอยู่คอนโดอยู่อาคารพาณิชย์อยู่ทาวน์เฮาส์ไม่มีที่เลยอย่างทาวน์เฮาส์กับอาคารพาณิชย์ยังพอเอาน้ำไปตั้งไว้กลางถนนได้แป๊บนึงนะครับแต่อยู่คอนโดคงยากก็คือเอาตั้งไว้ที่ระเบียงก็ได้นะครับ เอาตั้งไว้ที่ระเบียงนะครับแล้วก็อธิษฐานจิตเอาแล้วก็เอาไปอาบในห้องน้ำไม่ต้องไปคิดเยอะนะครับอย่าไปคนอยู่คอนโดอย่าไปอาบกลางแจ้งนะอย่าไปอาบที่สนามข้างล่างเชียวนะเดี๋ยวดังครับเดี๋ยวดังห้ามอาบอาบแล้วดังแน่นอนนะครับแต่ถ้าอยากดังให้ลงไปอาบได้เลยนะครับ อ่ะนี่ก็เป็นเคสง่ายๆนะครับที่อยากจะบอกว่าเราสามารถทำได้ด้วยตัวเองแต่ทั้งหมดทั้งปวงขั้นตอนของเคล็ดทั้งหมดจะดีแค่ไหนก็ตาม ถ้าจะศักดิ์สิทธิ์นั้นต้องอยู่ที่ใจเราใจเราทำอะไรก็แล้วแต่นะครับต้องโล่งโปร่งเบาสบายนะครับถ้าเราใจเราโล่งโปร่งเบาสบายจะโอเคมากมากเลยนะครับสำหรับคนที่มามีโอกาสฟังคลิปนี้นะครับ เห็นเข้ามาชมก็ เกือบ10 คนเนี่ยนะครับก็ลองเอาไปเผยแพร่นะครับกดแชร์ที่มุมล่างนะครับกดแชร์ไปนะครับที่มุมล่างซ้ายมือแล้วก็บอกว่า จะทำให้คนที่มีโอกาสจะทำแล้วอยากจะทำให้เขาได้โอกาสเหล่านี้ด้วยนะครับก็เป็นการเผยแพร่นะครับสิ่งดีๆสู่กันก่อนจะจากกันในคลิปสั้นๆนี้นะครับขออนุญาตบอกว่าช่วงนี้นะครับเป็นช่วงที่กำลังฮิตมากอยู่อย่างหนึ่งก็คือเรื่องของเคล็ดมงคลชิ้นหนึ่งนะครับเคล็ดมงคลชิ้นนี้นะครับจริงๆโดยส่วนตัวต้องบอกว่านี่เป็นความเชื่อส่วนตัวนะครับตั้งแต่ผมพกใช้ติดตัวมาตลอดเวลา อะไรอะไรต่างๆในชีวิตมันดีขึ้นแล้วมันก็ง่ายขึ้นมันสะดวกขึ้นนะครับอ่ะนี่ครับ เห็นไหมครับ น่าจะเห็นนะครับอันนี้เป็นเคล็ดกังหันนะครับโชคลาภกังหันแห่งพลังกังหันแห่งโชคลาภก็จะมีเป็นทั้งแหวนทั้งจี้ทั้งสร้อยทั้งข้อมือมีหลายรูปแบบผู้ชายก็จะใส่เป็นแหวนนะครับอย่างผมเนี่ยทุกครั้งที่ใส่แหวนแล้วกังหันหมุนเนี่ยมันจะดึงดูดพลังงานที่ดีที่เป็นมงคลแล้วก็ผลักพลังอัปมงคลออกไปนะครับใครที่มีความเชื่อนะครับก็ลองหามาใส่ดูสำคัญที่สุดหาตรงไหนก็ได้นะครับแต่ต้องเอาไปทำพิธีก่อนนะเพราะกว่าจะมาถึงเรามันผ่านมาหลายมือผ่านมาหลายคนผ่านมาหลายจิตบางคนผ่านคนจิตตกมาผ่านคนจิตตกหยิบมาส่งไปส่งมานะครับกว่าจะมาถึงเราเนี่ยมันเลยทำให้นะครับ ทำให้เขาเรียกว่า พอเรามาใช้ปุ๊บมันไม่ได้ก่อเกิดประโยชน์อย่างที่เราต้องการนะครับดีที่สุดก็คือต้องไปผ่านการทำพิธีผ่านการทำพลังมาก่อนนะครับยิ่งถ้าไปเจออาจารย์ผู้ทรงฌานแล้วก็ใช้ตรงนี้ด้วยนะครับอธิษฐานจิตลงไปด้วยนะครับเยี่ยมสุดๆเลยนะครับฝากไว้นะครับว่ามีโอกาสหามานะครับและขอให้ทุกท่านนะครับมีความสุขกับวันลอยกระทงมีความสุขกับคนรักมีความสุขกับคู่รักนะครับแล้วก็มีความสุขกับการอธิษฐานมีความสุขกับการอาบน้ำเพ็ญนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขครับสวัสดีครับ